เราชนะตรวจสอบสิทธิ์กลุ่มพิเศษ ไม่มีสมาร์ทโฟน สวัสดีค่ะ อยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาตรวจสอบสิทธิ์นะคะ กลุ่มพิเศษ คนที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์นะคะได้ใน www.raochana.com นะคะ ให้เรานะคะเข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ www นะคะ .raochana.com นะคะ ก็เลือกตัวแรกนะคะ www.raochana.com ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ เลือกตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ตัวแรกแถบสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะคะ ก็จะให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักชื่อภาษาไทยนะคะ ไม่ต้องใส่คำนำหน้านายนางนางสาวไม่ต้องนะ ใส่ชื่อไปเลย แล้วก็ใส่นามสกุลภาษาไทยนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะ ก็มีให้เลือกมีเฉพาะวันหรือปีเกิดนะคะ หรือว่ามีเฉพาะเดือนหรือปีเกิด ก็ให้ติ๊กในวงกลมเนาะ แล้วก็ใส่ข้างล่างนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ตามที่เขาให้ใส่เนาะ พอใส่เสร็จนะ ด้านล่างสุด ก็จะมีคำว่าตรวจสอบสถานะ เราก็กดคำว่าตรวจสอบสถานะเลยค่ะ ก็รถก็ใส่เรียบร้อยนะคะ ก็กดตรวจสอบสถานะค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียดการรับสิทธิ์นะคะ ก็ด้านล่างนะคะ เราสามารถเช็คนะคะว่าเงินเข้าวันไหนบ้างนะคะ เงินเนี่ยจะเข้าในบัตรประชาชนเนาะ เราก็สามารถนำบัตรประชาชนของเราเนี่ยติดตัวไปด้วยเวลาเราไปซื้อของที่เขาเข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ ร้านแต่ละร้านที่เข้าร่วมโครงการเราก็ยื่นบัตรประชาชนนะคะ จ่ายเงินได้เลยเนาะ ก็ง่ายมาก ง่ายกว่าการใช้แอปเป๋าตังสุดๆเลยค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าเราต้องไปลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ